แต่พี่เป็นคนบอกว่าเฮ้ยเอ็มเฮ้ยเอ็มเฮ้ยองค์นี้มันสวยมากนะ
พี่ อ่า อ่า อ่านี่นะแม่งเหมือนแชมป์เลยอ่ะ
เออ
อันนี้พูดจริงๆนี่ไม่ได้ขี้โม้พี่ก็ดูพระเป็น
พี่ครับเอาเราคุยตรงๆนะ
อ่า อ่า
ถ้าผมถ่ายรูปแล้วผมให้พี่ดูเนี่ย
อ่า
แล้วพี่จะเห็นรายละเอียดขององค์พระมากขึ้น
อย่าลืมกดติดตามช่องหัตถ์เทพ Channel และสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เดินทางตามหาพระแท้นะฮะก็วันนี้ผมได้คุยกับคุณพี่เขาไว้นะครับนำพระมาปล่อยให้ผมเช่านะครับก็มีประมาณสี่หรือห้าองค์เนี่ยแหละครับก็จะมีจัมโบ้สอง มีเงินล้าน ตุ๊กตาเล็กแล้วก็เป็นพระสังกัจจายนะครับก็ทั้งหมดประมาณห้าองค์ ก็เอาเป็นว่าต้องไปดูเรื่องของสภาพแล้วว่าแต่ละองค์เนี่ยจะ ซื้อได้อยู่ประมาณเท่าไหร่เอาเป็นว่าฝากเพื่อนๆนะครับรอไปติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เราคุยกันเลยนะพี่นะ
ครับครับ
ก็จริงๆพี่นำพระมาให้ดูเนี่ยก็จะมีจัมโบ้มีเงินล้านมีตุ๊กตาเล็กสังกระจาย
ตุ๊กตาใหญ่ไม่มีเขาให้เขาไปแล้ว
อ่ะ โอเค โหจริงเหรอพี่ไม่เอาไม่มาแบ่งผม
มันขอก็ให้ มันขอให้ เด็กรุ่นน้อง
โอเคเดี๋ยวผมดูทีละองค์เลยนะพี่นะ
อ่า
อันเนี้ย
อ่า
จัมจัมโบ้สองเนี่ยตลับหนามาก
อ่า อ่า
อันนี้คือ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ตำรับนะ
อ๋อไม่ให้ตลับเนอะแต่อันนี้ถ้าถ้าเลี่ยมนี่คือผมซื้อพร้อมกรอบนะเพราะว่า
ใช่ถูกต้องเพราะทุบไม่ได้
มัน โห
เฉพาะทองก็สองบาทแล้ว
โอ้โห น้ำยาพลาสติกอ่ะ
อ่า
มัน เป็นก้อนเลยติดองค์พระเต็มเลยพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองดู
อ่าคุณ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 แจกดีอ่ะ
แกะแกะกรอบตลับออกใช่ไหม
อ่าอ่าอ๋อ ขายที่ด้วยวะเนี่ย
ไม่ไม่ ผม
นึกว่าขายที่พี่พี่มีอยู่ตรงภาษีเจริญแปลงหนึ่ง
โอ้แถวบ้านผมเลย
อ่า
ตรงไหนอ่ะ
เอ่อแถวสนบางแคซอยแปดสิบเอ็ดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอดูจัมโบ้สององค์นี้เลยครับ
อ่า
พระเนี่ยเขาก็มีราคาของเขาอยู่
อ่า
ซื้อมาเท่านี้ขายเท่านี้
อ่า
มันก็เป็น กำไรที่ผมจะได้
ครับ
แล้วก็เป็นความสามารถที่ผมเช่าพี่ไปแล้วเนี่ยผมสามารถปล่อยได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับผมละ
ถูกต้อง
แต่ราคากลางมันต้องมี
ค่าค่าน้
โดย โดยเฉลี่ยเนี่ย เรทราคาที่ผมแจ้งพี่เนี่ยก็จะเป็นราคากลางที่ เขาเล่นหากันละ
ำครับ
ซื้อขายกันไปเนี่ยอยู่ที่แต่ละคนจะไปทำละได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่เท่านั้น
อ่าฮะ
นี่ตุ๊กตาเล็ก นี่สังกระจายสังกระจายด้านหลังไม่มี
อ่า เออเออต้องเปิดไงมีมี มี เป็นคนถ่ายรูปไม่เก่งไง
แสนสาม สองแสน สองแสนสองแสน
ไม่ต้องให้เงินสดนะโอนไปเลย
สองแสน สองแสนหก
เขาบอกเนื้อทูบนี่นั่นนะ
อันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับไม่ใช่เนื้อผงธูปนะ
อ่า อ่า
ดูเป็นผงธูปพี่
ดูไหมดูก็เห็นไหมขาว
ใบลานร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่โกหกพี่
ๆเฮ้ยแต่นั่นเขาก็เซียนนะเจ้าตัว
ใบลาน พี่เชื่อผมดิ
อ่าฮะ
ใบลานพี่ผมไม่โกหกคู่นี้ให้พี่แสนสามไม่มีทองไม่ตลับทองออกไป
อ่าไม่มีอันนี้อันเดียวนอกนั้น่
ใช
นอกนั้นมีคู่นี้เท่าไหร่
เอ่อสังกระจายเล่นอยู่หมื่นห้าบวกลบสวยๆได้สองหมื่นผมซื้อพี่เนี่ยผมต้องมีช่องว่างที่ไปต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมซื้อเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นห้าบวกลบคู่นี้สามหมื่น
อ่า อ่าอ่าเท่าไหร่ คู่นี้สามหมื่น ขอสามหมื่นสามได้ไหม
อ่ะสามหมื่นสามได้อันนี้ซื้อได้
โอ้นี่นะ แม่งเหมือนแชมป์เลยอ่ะ อันนี้พูดจริงๆนี่ไม่ได้ขี้โม้พี่ก็ดูพระเป็น
เอ่อ พี่ครับเอาเราคุยตรงๆนะ
อ่า อ่า
ถ้าผมถ่ายรูปแล้วผมให้พี่ดูเนี่ย
อ่า
แล้วพี่จะเห็นรายละเอียดขององค์พระมากขึ้น
อ่า
ผมขออนุญาตถ่ายรูปแล้วให้พี่ดูนะ
อ่า
จริงๆอ่ะพระที่ฟอร์มเต็มสมบูรณ์อ่ะอันดับแรกเลยเนี่ย
อ่า
พระเขาจะไม่มีบิ่นไม่มีกระท้อถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
เนื้อมันต้องเต็ม
อ่า
อ่าโอเคครับ
อันนี้ตะเข้าตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ สภาพที่ผมเห็นเนี่ยผมเลยไม่ได้พูดอะไร
อ่า อ่า
ถ้าพี่ฟังดีๆพระองค์นี้ผมไม่ได้ติอะไรเลย
ฮะ
แต่ผมให้ราคาตามที่ผมเช่าได้
เท่าไหร่นะอีกทีอีกที
Okay.
แต่พี่เป็นคนบอกว่าเฮ้ยเอ็มองค์นี้มันสวยมากนะ
อ่า อ่า อ่า
พอพี่บอกว่าสวยมากปุ๊บเนี่ยผมต้องอธิบายพี่ฟังแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผล
ถ้าก่อนนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองอันนี้ถ้าตีไปผมเมื่อกี้ให้พี่แสนสามถ้าพี่เอานี่มารวมอีกผมให้แสนสองเป็นสองแสนห้าผมจ่ายตังค์
แล้วนี้เท่าไหร่เนี่ย
ส่งไปแล้วสามหมื่นสาม
ขอสามหมื่นสามเออ เท่ากับสองแสนแปดสาม
ใช่
สองแสนแปดห้าเป็นไง
คำนวณแล้วเนี่ยตัวเลขคร่าวๆเนี่ยผมขอพี่เขาไปสองแสนแปดหมื่นสามพัน
อ่า
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพี่จะเอาอะไรนะ
สองแสนแปดห้า
ผมให้พี่ราคานี้สองแสนแปดหมื่นห้าพันอ่ะโอเคนะก็เดี๋ยวผมจ่ายเงินพี่เขาก่อน
อ่า
อ่ะอันนี้สองแสนครับพี่
ครับผม อ่ามีวางนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับใช้ใช้ช่างเอาดูก็รู้แล้ว
ครับ อ่ะอันนี้ผมดึงมาหมื่นห้า
ขอให้เรามีความจริงใจกันเนี่ยคบกันยาว
ขอบคุณครับ ก็ให้พี่ทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับอ่าพี่
ทำไมอ่ะ
<laughs> ดีครับดีครับครับ
ก็ ให้เขาดูไง
โอเค
เอาแหวนนั่นหน่อย
<laughs> โอเคนะครับก็ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะครับอยากแบ่งให้ผมเช่าบูชาครับติดต่อมาที่ ไลน์ แอทไซน์ มหาเทพนะครับผมก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับง่ายๆครับส่งรูปมาพระแท้จะได้เงินสดๆแบบนี้นะครับโอเคครับแล้ววันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพกับคุณพี่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ